ผม Money Journey คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า มีประเทศหนึ่งที่หลายคนเคยเชื่อว่าถึงทางตันแล้ว เศรษฐกิจหมดแรง แรงบันดาลใจหายไป แต่กลับกลายเป็นว่าวันนี้ ประเทศนั้นกำลังกลับมาอย่างเงียบๆ พร้อมพลังที่อาจทำให้โลกต้องหันมามองใหม่อีกครั้ง ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึง ญี่ปุ่น ถ้าพูดถึงญี่ปุ่น ภาพในหัวเรามักเต็มไปด้วยหุ่นยนต์ เทคโนโลยี เกม อนิเมะ และวัฒนธรรมที่มีเสน่ห์ แต่เบื้องหลังความเจริญนั้น ญี่ปุ่นเคยเจอช่วงเวลาที่หนักหน่วงมาก คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า หลังฟองสบู่แตกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ญี่ปุ่นเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า ทศวรรษที่หายไป ไม่ใช่แค่ สิบ ปี แต่ลากยาวเป็น สามสิบ ปีเต็มๆ ที่เศรษฐกิจแทบไม่โตเลย ทั้งๆที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นประเทศมหาอำนาจอันดับสองของโลก ปัญหาที่ญี่ปุ่นเจอคือ อัตราเงินเฟ้อที่ต่ำเกินไป การลงทุนภายในประเทศชะงัก การขยายตัวของประชากรหยุดนิ่ง และที่หนักที่สุดคือสังคมผู้สูงอายุ คนแก่เพิ่มขึ้น แต่คนหนุ่มสาวกลับน้อยลง เศรษฐกิจจึงเหมือนคนที่พยายามวิ่งอยู่กับที่ ไม่ว่าจะฉีดเงินมากแค่ไหนก็ไม่ไปไหน คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ ประเทศที่เคยเป็นผู้นำเทคโนโลยีอันดับหนึ่ง แต่กลับกลายเป็นว่าถูกมองว่าหมดแรง ขณะที่เพื่อนบ้านอย่างจีนเติบโตแซงไปแบบไม่เห็นฝุ่น โลกตะวันตกเองก็หันไปสนใจคู่แข่งใหม่ๆ ญี่ปุ่นจึงเหมือนคนที่ถูกลืม ถูกลดบทบาทลงไปอย่างช้าๆ แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า นี่แหละคือจุดพลิกผันใหญ่ที่สุด เพราะขณะที่โลกทั้งใบคิดว่าญี่ปุ่นตกไปแล้ว ญี่ปุ่นกลับใช้เวลาเงียบๆ ซ่อมแซมรากฐาน ปรับโครงสร้าง และเตรียมพลังเพื่อการกลับมาครั้งใหม่ ญี่ปุ่นเริ่มฟื้นตัวผ่านอะไรบ้าง หนึ่ง คือการลงทุนด้านเทคโนโลยีระดับสูง โดยเฉพาะหุ่นยนต์ โรงงานอัตโนมัติ และชิป ญี่ปุ่นครองตลาดส่วนประกอบชิ้นสำคัญที่แทบไม่มีใครแทนได้ ลองจินตนาการดูนะครับ โลกจะผลิตโทรศัพท์มือถือ เครื่องบิน หรือแม้แต่รถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้เลย ถ้าไม่มีวัตถุดิบและเทคโนโลยีจากญี่ปุ่น สอง ญี่ปุ่นกำลังกลายเป็นประเทศปลอดภัยทางการเงิน นักลงทุนทั่วโลก โดยเฉพาะจากสหรัฐและยุโรป เริ่มมองว่าเงินเยนคือที่หลบภัยยามเกิดวิกฤต เหมือนทองคำที่ไม่มีใครกล้าสงสัย แม้ญี่ปุ่นจะมีหนี้สาธารณะสูง แต่กลับมีความน่าเชื่อถือในสายตานักลงทุน สาม ญี่ปุ่นขยับหมากทางการทูตอย่างแยบยลเข้าหาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เข้าหาอินเดีย และยังเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับสหรัฐ สิ่งนี้ทำให้ญี่ปุ่นไม่ใช่แค่ประเทศเดียวๆ แต่เหมือนศูนย์กลางเครือข่ายที่สร้างสมดุลในเอเชีย แต่ก็ใช่ว่าทุกอย่างจะราบรื่น คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ญี่ปุ่นยังติดกับดักใหญ่ คือประชากรที่ลดลงต่อเนื่อง เด็กเกิดน้อย ผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นจนสังคมกำลังแก่ที่สุดในโลก ปัญหานี้ทำให้แรงงานขาดแคลน ธุรกิจเล็กจำนวนมาก หาคนสืบต่อไม่ได้ รัฐบาลต้องพึ่งพาหุ่นยนต์และเทคโนโลยีอัตโนมัติอย่างจริงจัง ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นคือ ญี่ปุ่นต้องการโต แต่แรงงานจริงไม่พอ จะรับแรงงานต่างชาติก็เจอกระแสต่อต้านจากภายใน จะพึ่งหุ่นยนต์เต็มที่ก็เสี่ยงว่าตลาดแรงงานจะเกิดความเหลื่อมล้ำ คนบางกลุ่มตกขอบสังคม คุณผู้ฟังเห็นไหมครับ ปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่มันคือเงื่อนไขสำคัญที่จะตัดสินว่า ญี่ปุ่นจะกลับมาได้จริง หรือจะติดกับดักเดิม แล้วความลับที่ถูกเปิดเผยคือ ญี่ปุ่นไม่ได้หมดแรง แต่กำลังซ่อนพลังใหม่ที่โลกยังไม่ทันเห็น ตัวอย่างเช่น การผลักดันเทคโนโลยีพลังงานสะอาด ญี่ปุ่นกำลังพัฒนาไฮโดรเจน เป็นพลังงานแห่งอนาคต และยังขยับเข้ามาในธุรกิจอวกาศอย่างจริงจัง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ญี่ปุ่นมีแผนปล่อยจรวดเชิงพาณิชย์ แข่งกับบริษัทใหญ่ระดับโลก และมีดาวเทียมที่ใช้ในด้านความมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆ จุดหักเหอีกอย่างคือ
จีน มังกรที่ไม่อาจหยุดได้ ผม Money Journey คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า โลกในวันนี้ถ้าจะหาประเทศที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ การเมือง หรือความมั่นคง ประเทศนั้นก็คือ จีน มังกรแห่งเอเชียที่กำลังยื่นอำนาจไปทุกทวีป แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงการขึ้นมาของจีน ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองนึกย้อนกลับไปช่วง สี่สิบ ปีก่อน จีนยังเป็นประเทศยากจน คนส่วนใหญ่ทำเกษตร รายได้ต่อหัวต่ำกว่าหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยซ้ำ แต่เพียงแค่ไม่กี่สิบปี จีนเปลี่ยนตัวเองจากประเทศยากจน กลายเป็นโรงงานโลก สินค้าทุกอย่างที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน มีคำว่าผลิตในประเทศจีนอยู่แทบทุกชิ้น คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า สิ่งที่ทำให้จีนก้าวกระโดด คือการเปิดประเทศ ยอมให้ทุนจากต่างชาติเข้ามา สร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษ และใช้แรงงานราคาถูกเป็นแรงผลักดัน จีนจึงก้าวจากประเทศปิด กลายเป็นผู้ผลิตที่ส่งออกไปทั่วโลก จนตะวันตกเองยังต้องพึ่งพา ปัญหาคือเมื่อจีนโตขึ้น เศรษฐกิจโลกกลับเริ่มหวั่นไหว คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า หลายประเทศเริ่มกลัวว่า จีนจะไม่ใช่แค่โรงงานโลก แต่กำลังจะเป็นผู้กำหนดกติกาใหม่แทนตะวันตก ความขัดแย้งก็เริ่มขึ้น จีนกับสหรัฐเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า สงครามการค้า สงครามเทคโนโลยี และล่าสุดคือ การท้าทายอำนาจเงินดอลลาร์ การเผชิญหน้าครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะมันสะท้อนว่าโลกกำลังเดินออกจากยุคที่มีเพียงขั้วเดียว คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับ ถ้าจีนสามารถใช้เงินหยวนในการซื้อขายน้ำมันหรือก๊าซได้จริง ๆ จะเกิดอะไรขึ้นกับดอลลาร์สหรัฐที่เคยครองโลกมานานหลายสิบปี นี่คือจุดที่ทำให้ตะวันตกหวั่นไหว แต่การโตของจีนก็ไม่ได้ราบรื่น คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ภายในจีนเองก็มีรอยร้าว ทั้งเรื่องหนี้ภาคอสังหาริมทรัพย์ที่พองโต ปัญหาความเหลื่อมล้ำระหว่างเมืองใหญ่กับชนบท และความกดดันจากสังคมที่เปลี่ยนแปลงเร็ว ประชากรจีนเริ่มแก่ลง คล้ายกับญี่ปุ่น และอัตราการเกิดลดต่ำลงเรื่อยๆ นี่คือความเสี่ยงที่อาจทำให้มังกรสะดุด อย่างไรก็ตาม จีนยังมีอาวุธสำคัญ คือเทคโนโลยี คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า จีนกำลังแซงหน้าหลายประเทศในด้านปัญญาประดิษฐ์ รถยนต์ไฟฟ้า และพลังงานสะอาด การลงทุนมหาศาลของจีนทำให้โลกเริ่มยอมรับว่า ถ้าไม่มีจีนก็ไม่มีทางไปถึงอนาคตพลังงานใหม่ได้ ความจริงที่ถูกเปิดเผยก็คือ จีนไม่ได้หยุดแค่เป็นโรงงานโลก แต่กำลังกลายเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีและการเงิน โลกกำลังเห็นการสร้างระบบทางเลือกไม่ว่าจะเป็น ธนาคารเพื่อการพัฒนาใหม่ การใช้เงินหยวนในการค้าระหว่างประเทศ และการผลักดันโครงการ สายแถบและเส้นทาง ที่แผ่อำนาจไปยังเอเชีย แอฟริกา และยุโรป คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่มันคือภูมิรัฐศาสตร์ที่กำลังเขียนใหม่ ประเทศที่เข้าร่วมโครงการของจีน ต้องสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่ผูกพันกับจีน ยิ่งผูกมากก็ยิ่งออกจากอิทธิพลของตะวันตกยากขึ้น และจุดหักเหที่สำคัญที่สุดก็คือ โลกตะวันตกเองเริ่มอ่อนแรง เศรษฐกิจสหรัฐเผชิญปัญหาหนี้ที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ยุโรปเจอปัญหาพลังงานและสงครามในภูมิภาคตะวันออกกลาง เมื่อโลกตะวันตกถอย จีนก็ก้าวขึ้นแทนที่แบบเงียบๆ แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ความยิ่งใหญ่ของจีนก็ทำให้เกิดความกลัว ประเทศรอบข้างอย่างญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อินเดีย ต่างจับตาและจับมือกับสหรัฐเพื่อถ่วงสมดุล นี่คือความขัดแย้งที่กำลังปะทุเงียบๆ และอาจระเบิดได้ทุกเมื่อ ผม Money Journey อยากชวนคุณผู้ฟังลองคิดให้ลึกขึ้น ถ้าจีนสามารถดึงอำนาจการเงินออกจากดอลลาร์ได้สำเร็จ โลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การค้าจะเปลี่ยน กติกาจะเปลี่ยน และแม้แต่ชีวิตประจำวันของเราก็อาจเปลี่ยนตามไปด้วย คำถามคือ จีนกำลังจะเป็นแค่โรงงานโลกที่ใหญ่ขึ้น หรือกำลังจะเป็นผู้
อินเดีย เสือใหม่แห่งเอเชีย ผม Money Journey คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่ามีประเทศหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นเพียงดินแดนแห่งความยากจน ปัญหาสังคมซับซ้อน และระบบการเมืองเต็มไปด้วยความยุ่งยาก แต่วันนี้ประเทศนั้นกำลังถูกเรียกว่า เสือใหม่แห่งเอเชีย ประเทศที่โลกทั้งใบเริ่มหันมาจับตา และบางคนถึงกับบอกว่า อินเดียอาจกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ลองหลับตานึกภาพดูครับ อินเดียมีประชากรเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน กลายเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกแล้ว
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในขณะที่จีนกำลังเผชิญกับปัญหาคนแก่ อินเดียกลับตรงกันข้าม ประชากรส่วนใหญ่ของอินเดียยังเป็นวัยหนุ่มสาว เต็มไปด้วยแรงงานราคาถูก และพลังผู้บริโภคที่พร้อมจะผลักดันเศรษฐกิจไปข้างหน้า ปัญหาที่อินเดียเจอมาตลอดก็คือความยากจนและความเหลื่อมล้ำ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า แม้จะมีบริษัทเทคโนโลยีระดับโลก แต่ก็ยังมีคนจำนวนมากที่ยังไม่มีแม้แต่ไฟฟ้าใช้ในบางพื้นที่ สิ่งนี้ทำให้หลายคนสงสัยว่า อินเดียจะก้าวขึ้นมาได้จริง หรือเป็นเพียงภาพฝันที่สวยงาม ความขัดแย้งในตัวอินเดียก็คือ เศรษฐกิจกำลังโตเร็วที่สุดในโลก แต่โครงสร้างพื้นฐานยังตามไม่ทัน รถไฟ ถนน สนามบิน ระบบพลังงาน ล้วนยังไม่เพียงพอ การขยายตัวอย่างรวดเร็วอาจกลายเป็นแรงกดดันมหาศาล ถ้าอินเดียสร้างไม่ทัน ความเจริญอาจกลายเป็นปัญหาที่ลุกลาม แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า อินเดียกำลังใช้โอกาสนี้อย่างชาญฉลาด โลกตะวันตกและบริษัทข้ามชาติ เริ่มมองว่าอินเดียคือฐานการผลิตใหม่แทนจีน เพราะค่าแรงยังถูกกว่า แรงงานมีจำนวนมาก และที่สำคัญคือการเมืองมีแนวโน้มเปิดรับการลงทุนจากภายนอกมากขึ้น อินเดียไม่ได้เป็นแค่โรงงานนะครับ แต่ยังเป็นแหล่งนวัตกรรมที่คนทั้งโลกคาดไม่ถึง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า นักวิทยาศาสตร์ วิศวกร และโปรแกรมเมอร์จากอินเดียกระจายตัวอยู่ทั่วโลก บริษัทเทคโนโลยีใหญ่ ๆ ในอเมริกา ซี อี โอ หลายคนก็มาจากอินเดีย และในประเทศเองก็เริ่มผลักดันสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีอย่างจริงจัง จุดที่เปิดเผยความจริงก็คือ อินเดียไม่ได้พึ่งพาตะวันตก แต่กำลังสร้างสมดุลทางภูมิรัฐศาสตร์ อินเดียจับมือกับสหรัฐในบางเรื่องเพื่อถ่วงดุลกับจีน แต่ในขณะเดียวกันก็ยังซื้อพลังงานราคาถูกจากรัสเซีย นี่คือการเล่นหมากหลายทางที่ทำให้อินเดียมีอำนาจต่อรองสูงขึ้น คุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับ ประเทศที่เคยเป็นอาณานิคมของอังกฤษ วันนี้กลับกลายเป็นประเทศที่อังกฤษและยุโรปต้องหันมาขอการสนับสนุน อินเดียกำลังเปลี่ยนจากผู้ตามเป็นผู้เล่นที่คนทั้งโลกต้องเกรงใจ แต่ก็ไม่ใช่ว่าอินเดียจะไร้ปัญหา คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ภายในประเทศยังเต็มไปด้วยความท้าทาย การเมืองที่แตกเป็นหลายพรรค ความขัดแย้งทางศาสนาและวัฒนธรรม การแบ่งแยกวรรณะในสังคม และปัญหาสิ่งแวดล้อมที่รุนแรงขึ้นทุกปี มลพิษในกรุงเดลีติดอันดับอากาศแย่ที่สุดในโลกอย่างต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้คืออุปสรรคที่อาจฉุดรั้งเสือให้นอนนิ่ง แทนที่จะลุกขึ้นวิ่ง จุดพลิกผันที่น่าสนใจก็คือ อินเดียไม่ได้เลือกเดินตามจีน แต่เลือกสร้างเส้นทางของตัวเอง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า อินเดียเน้นการเติบโตจากภาคบริการ เทคโนโลยีสารสนเทศ และการส่งออกซอฟต์แวร์ มากกว่าการพึ่งพาโรงงานอุตสาหกรรมอย่างเดียว นี่ทำให้อินเดียแตกต่าง และอาจก้าวไปได้ไกลในระยะยาว แต่คำถามคือ อินเดียจะเป็นแค่ฐานการผลิตราคาถูก หรือจะเป็นพลังใหม่ที่สร้างกติกาโลก ผม Money Journey อยากให้คุณผู้ฟังคิดตาม ถ้าอินเดียสามารถดึงศักยภาพประชากรหนุ่มสาวหลายร้อยล้านคนออกมาใช้ได้เต็มที่ โลกจะเปลี่ยนไปมากขนาดไหน ลองนึกดูครับ ตลาดผู้บริโภคขนาดใหญ่ที่สุดในโลก แรงงานมหาศาล การเมืองที่มีพื้นที่ให้ต่อรอง และการเชื่อมโยงกับทั้งตะวันตกและตะวันออก อินเดียมีทุกอย่างที่พร้อมจะก้าวเธอมาเป็นมหาอำนาจใหม่ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าอินเดียแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำไม่สำเร็จ หากโครงสร้างพื้นฐานไม่สามารถรองรับการเติบโตได้ เศรษฐกิจที่โตเร็วอาจกลายเป็นระเบิดเวลาที่สร้างวิกฤตใหญ่
การแข่งขันและการปะทะเมื่อสามเสาหลักเจอกันเอง ผม Money Journey คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เวลาที่เราพูดถึงการเติบโตของญี่ปุ่น จีน และอินเดีย ส่วนใหญ่เรามักมองว่าทั้งสามประเทศกำลังผลักดันเอเชียขึ้นสู่เวทีโลก แต่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่เหล่านี้ มีอีกด้านหนึ่งที่ซ่อนอยู่ นั่นก็คือการแข่งขัน และบางครั้งอาจถึงขั้นการประทะที่พร้อมระเบิดได้ทุกเมื่อ ลองนึกภาพนะครับสามประเทศยักษ์ใหญ่ที่ต่างมีประชากรมหาศาล เศรษฐกิจแข็งแรง และต่างก็อยากขึ้นเป็นผู้นำในศตวรรษนี้ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ถ้าแต่ละประเทศก้าวขึ้นมาโดยไม่ประสานกัน มันจะไม่ใช่แค่การพัฒนา แต่มันคือการชนกันตรงๆที่ไม่มีใครยอมถอย ปัญหาที่เห็นชัดที่สุด คือความขัดแย้งด้านอาณาเขต จีนกับอินเดียมีพรมแดนที่ยาว และเต็มไปด้วยภูเขาสูง หลายสิบปีที่ผ่านมา มีกองกำลังประจำการทั้งสองฝ่าย และเกิดการปะทะกันจริง ๆ อยู่หลายครั้ง แม้จะไม่ได้ถึงขั้นสงครามเต็มรูปแบบ แต่ความตึงเครียดก็เหมือนถ่านไฟที่รอวันลุกโชน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ที่ชายแดนเทือกเขาหิมาลัย มีทหารทั้งสองฝ่ายที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในสภาพอากาศหนาวจัด และทุกครั้งที่เกิดการเผชิญหน้า แม้จะเป็นแค่การปะทะด้วยมือเปล่าโดยไม่ใช้อาวุธปืนก็ตาม แต่นั่นก็สะท้อนว่า ความไม่ไว้วางใจกันฝังลึก และพร้อมจะลุกลามไปกว่านั้น ในอีกด้านหนึ่ง ญี่ปุ่นกับจีนเองก็ไม่ต่างกัน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทะเลจีนตะวันออก โดยเฉพาะบริเวณหมู่เกาะเล็ก ๆ ที่แทบไม่มีใครอยู่ กลับเป็นจุดชนวนความตึงเครียดระหว่างสองประเทศนี้ ญี่ปุ่นถือเป็นดินแดนของตน แต่จีนก็อ้างสิทธิ์เช่นกัน และการเผชิญหน้าทางเรือ ทางอากาศ เกิดขึ้นแทบทุกเดือน นี่คือปัญหาใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออก และไม่ใช่เพียงเรื่องของดินแดน แต่มันยังเกี่ยวพันกับทรัพยากรที่มีค่า ทั้งน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ และเส้นทางเดินเรือที่สำคัญต่อการค้าระหว่างประเทศ คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับ ถ้าเส้นเลือดเศรษฐกิจของโลกต้องผ่านพื้นที่ที่สามยักษ์ใหญ่ต่างอ้างสิทธิ์ ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร คำตอบก็คือ ไม่มีใครยอมใคร และโลกทั้งใบก็ต้องเฝ้าดูด้วยใจระทึก ความขัดแย้งไม่ได้มีแค่เรื่องดินแดน แต่ยังรวมถึงการแข่งขันทางเศรษฐกิจ ญี่ปุ่นอยากรักษาความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี จีนอยากครองตลาดโลก อินเดียอยากเป็นโรงงานใหม่ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า สิ่งเหล่านี้ทำให้ทั้งสามต้องแย่งกันดึงดูดการลงทุน ต้องแข่งกันพัฒนาอุตสาหกรรม และต้องแข่งกันสร้างอิทธิพลในภูมิภาค แต่สิ่งที่ถูกเปิดเผยออกมา ก็คือ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลายเป็นสนามแข่งขันกลาง ไทย เวียดนาม มาเลเซีย อินโดนีเซีย กลายเป็นพื้นที่ที่ญี่ปุ่น จีน และอินเดีย ต่างเข้ามาลงทุนสร้างถนน รถไฟ ท่าเรือ และโรงงาน นี่ไม่ใช่เพียงการช่วยเหลือ แต่คือการวางหมากเพื่อให้ประเทศเหล่านี้กลายเป็นพันธมิตรของตน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ประเทศเล็กๆ ในอาเซียนจึงไม่ใช่ผู้เล่นตัวเล็ก แต่กลับเป็นตัวแปรสำคัญที่มหาอำนาจทั้งสามต้องช่วงชิง เพราะใครที่ได้ใจอาเซียนมากกว่า ก็จะมีพื้นที่ยืนในเอเชียมากขึ้น จุดที่น่าคิดคือ โลกตะวันตกเองก็ไม่ยอมถอย สหรัฐอเมริกาและยุโรปพยายามเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ทั้งการซ้อมรบ การค้าขาย และการสร้างพันธมิตร สิ่งนี้ทำให้เวทีเอเชียไม่ใช่การแข่งกันแค่สามเสาหลัก แต่เป็นเวทีที่มีทั้งตะวันตกเข้ามาแทรกด้วย คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ความจริงแล้วการแข่งขันนี้อาจกลายเป็นดาบสองคม ถ้าสามประเทศจับมือกัน โลกอาจเห็นการผงาดของเอเชียอย่างแท้จริง แต่ถ้าแตกแยกกัน ความตึงเครียดอาจพัฒนาไปจนถึงสงครามเย็นแบบเอเชีย ที่เต็มไปด้วยการแบ่งขั้วและความไม่ไว้วางใจ และนี่คือจุดหักเหที่สำคัญที่สุด เพราะทุกประเทศต่างมีความฝันใหญ่ แต่ความฝันนั้นอาจกลายเป็นฝันร้าย ถ้าเส้นทางที่เลือกเดินนำไปสู่การชนกัน ผม Money Journey อยากชวนคุณผู้ฟังมองให้ลึกกว่านั้นนะครับ ลองคิดดูว่าถ้าในอนาคตญี่ปุ่นกับอินเดียจับมือกันเพื่อถ่วงดุลจีน หรือถ้าจีน
ศตวรรษแห่งเอเชีย โลกหลังตะวันตก ผม Money Journey คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า โลกที่เราอยู่ทุกวันนี้อาจกำลังเดินออกจากศตวรรษที่ตะวันตกเป็นศูนย์กลาง และก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่เอเชียจะกลายเป็นหัวใจของทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ การเมือง เทคโนโลยี หรือแม้แต่กติกาของโลก ลองย้อนมองประวัติศาสตร์กันสักนิดครับ ศตวรรษที่ ยี่สิบ ถูกขับเคลื่อนโดยอเมริกาและยุโรป สงครามโลก เศรษฐกิจทุนนิยม การสร้างสถาบันการเงินระหว่างประเทศ ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นภายใต้อำนาจตะวันตก คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้โลกเสพติดกับความเชื่อที่ว่า ไม่มีใครแทนตะวันตกได้
แต่ปัญหาก็คือวันนี้ตะวันตกเริ่มสะดุด สหรัฐอเมริกามีหนี้สินสาธารณะสูงล้นฟ้า เศรษฐกิจยุโรปซบเซา สังคมเต็มไปด้วยความแตกแยกภายใน และสงครามภูมิภาคยิ่งทำให้พลังของพวกเขาถูกกัดกร่อนลงทุกวัน โลกกำลังตั้งคำถามว่าจะยังสามารถฝากอนาคตไว้กับตะวันตกได้หรือไม่ ในเวลาเดียวกันเอเชียกำลังก้าวขึ้นมาด้วยพลังใหม่ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าสามเสาหลักคือญี่ปุ่น จีน และอินเดียกำลังเขียนเรื่องราวใหม่ให้โลก ญี่ปุ่นมีเทคโนโลยีและการเงินที่โลกต้องพึ่งพา จีนมีอำนาจทางเศรษฐกิจและการทหาร อินเดียมีประชากรวัยหนุ่มสาวและตลาดผู้บริโภคขนาดใหญ่ ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้เอเชียไม่ใช่ผู้เล่นเล็กอีกต่อไป แต่กำลังเป็นศูนย์กลางแทนที่ตะวันตก ความขัดแย้งก็เกิดขึ้นครับ เพราะการเปลี่ยนศูนย์กลางของโลกไม่เคยเกิดขึ้นแบบราบรื่น คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าตะวันตกเองไม่ยอมถอยง่ายๆ พวกเขายังคงใช้กลไกการเงินระหว่างประเทศ การค้า และการทูตทางทหาร เพื่อรักษาอิทธิพล ขณะเดียวกันเอเชียเองก็ยังไม่เป็นหนึ่งเดียว สามยักษ์ใหญ่อย่างญี่ปุ่น จีน และอินเดีย ต่างมีความระแวงและแข่งขันกันเอง ความจริงที่ถูกเปิดเผยก็คือ โลกกำลังเคลื่อนเข้าสู่ยุคหลายขั้ว ไม่ใช่แค่ตะวันตกผูกขาดอีกต่อไป คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าการมีหลายขั้วอำนาจอาจทำให้โลกมีสมดุลมากขึ้น แต่ก็อาจทำให้เกิดการแข่งขันที่เข้มข้นกว่าเดิม ทุกประเทศต่างพยายามเขียนกติกาของตน แล้วโลกจะฟังใคร จุดหักเหที่น่าสนใจก็คือเอเชียไม่ได้แค่กำลังโต แต่กำลังสร้างกติกาใหม่ ธนาคารเพื่อการพัฒนาใหม่ของจีน ระบบการชำระเงินข้ามประเทศที่ไม่ต้องพึ่งดอลลาร์ การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจที่เริ่มท้าทายองค์การเก่าๆ สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าโลกใหม่กำลังถูกสร้างขึ้นทีละน้อย และวันหนึ่งมันอาจกลายเป็นความจริงเต็มรูปแบบ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าถ้าเอเชียสามารถประสานพลังได้จริง ศตวรรษนี้จะถูกจดจำว่าเป็นศตวรรษแห่งเอเชียอย่างแท้จริง แต่ในอีกด้านหนึ่ง ถ้าความแตกแยกยังดำเนินต่อไป การปะทะกันของเอเชียเองอาจกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ความฝันล้มเหลว ผม Money Journey อยากให้คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับ ถ้าวันหนึ่งโลกตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าการค้าระหว่างประเทศไม่ได้อิงกับดอลลาร์อีกต่อไป แต่ใช้เงินหยวนหรือเงินสกุลใหม่จากเอเชียแทน ถ้าวันหนึ่ง บริษัทยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกไม่ได้อยู่ที่อเมริกา แต่ตั้งอยู่ในจีน ญี่ปุ่น หรืออินเดีย และถ้าวันหนึ่งโครงสร้างพลังงานใหม่ถูกกำหนดโดยเอเชีย นั่นหมายความว่าตะวันตกจะไม่ใช่หัวใจอีกต่อไป คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าสำหรับหลายคนสิ่งนี้น่ากลัว แต่สำหรับอีกหลายคนนี่คือโอกาสที่โลกจะได้เห็นความสมดุลใหม่ โลกที่ไม่ได้ผูกขาดโดยใครคนใดคนหนึ่ง แต่เปิดพื้นที่ให้ทุกภูมิภาคมีเสียงของตนเอง สิ่งที่พลิกผันที่สุดก็คือเอเชียไม่ได้แค่เดินตามกติกาเก่า แต่กำลังเป็นผู้สร้างกติกาใหม่ ถ้าศตวรรษก่อนเราเคยพูดว่าเป็นศตวรรษของอเมริกา วันนี้เรากำลังพูดถึงศตวรรษของเอเชีย ปัญหาคือศตวรรษนี้จะเป็นศตวรรษแห่งความรุ่งเรือง หรือความขัดแย้ง นี่คือสิ่งที่เรายังไม่รู้ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าความเป็นไปได้ทั้งสองเส้นทางยังอยู่ตรงหน้า ถ้าเอเชียจับมือกัน โลกจะก้าวเข้าสู่ยุคทอง แต่ถ้าแตกแยกโลกอาจเจอกับวิกฤตที่ใหญ่กว่าสงครามเย็น ผม Money Journey อยากให้คุณผู้ฟังปิดท้ายซีรีส์